พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ คนหนุ่มๆ จะรักษาวิถีทางของตัวเอง ให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร โดยการที่เขาเหล่านั้น ระแวดระวังในทางของพระเจ้า สวัสดีครับ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต <coughs> พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้า ตั้งแต่ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบหก ในหัวข้อที่บอกว่าทางที่บริสุทธิ์ เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
คนหนุ่มจะรักษาวิถีทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ก็โดยปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ตั้งแต่ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบหก พี่น้องครับมีหนังสือเล่มหนึ่งกล่าวไว้ว่ามนุษย์เป็น ผลิตผลของอดีตหรือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น นะครับ คือสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ สังคม สิ่งแวดล้อม ล้วนเป็นสิ่งที่กำหนดตัวเราว่าเราจะต้องทำอย่างไร เราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงหรือต่อต้านในสิ่งเหล่านั้นได้ที่สิ่งที่อยู่รอบข้างหรือรอบกายของเรานะครับ ความคิดนี้เป็นความคิดที่ตรงกันข้ามหรือเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องหรือเป็นความคิดที่ตรงกันข้ามกับพระวจนะของพระเจ้า แม้หลายๆอย่างจะมีอิทธิพลต่อเราเหมือนกันนะครับแต่กระนั้นเราไม่จำเป็นต้องตกเป็นเหยื่อของสิ่งเหล่านั้นก็ได้ พระคัมภีร์ยังมีคำแนะนำว่าเราจะพ้นจากสิ่งเหล่านั้นหรือจะพ้นจากสิ่งที่อำนาจสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร ในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้มีคำถามว่าคนหนุ่มๆนะครับจะมีชีวิต ที่บริสุทธิ์ได้อย่างไร คนหนุ่มๆในที่นี่อาจจะหมายถึงคนที่มีอายุน้อยหรือจะเป็นคนที่มีชีวิตที่ต่ำกว่าเกณฑ์หรือมีชีวิตที่ด้อยค่า พระวจนะของพระเจ้าจึงถามว่าทางที่บริสุทธิ์นั้นคืออะไร ทางที่บริสุทธิ์นั้นคือทางที่พระเจ้าทรงพอพระทัย หรือทางที่ชอบธรรมหรือทางที่พระเจ้าทรงพระประสงค์ต่อชีวิตของเรา พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้พระธรรมสดุดีจึงถามเราว่าทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ได้ในท่ามกลางที่อยู่ในโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยความบาป นะครับพระวจนะของพระเจ้าวันนี้มีคำตอบอยู่ประมาณสามอย่างด้วยกันบางครั้ง ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากในการจะหลีกเลี่ยงในการดำเนินชีวิตในความบาปในขณะที่เราดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ แต่พระวจนะของพระเจ้าวันนี้มีอยู่สามอย่างที่อยากจะแนะนำเรานะครับอย่างที่หนึ่งก็คือโดยการระมัดระวัง ตามพระวจนะของพระองค์ นะครับดาวิดบอกว่าแม้โลกใบนี้จะเต็มไปด้วยความบาปหรืออิทธิพลของความบาป หรืออิทธิพลของความชั่วก็ยังสามารถดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ได้ นะครับโดยการเชื่อฟังและทำตามคำสอนของพระเจ้า หรือทำตามคำสอนของพระคัมภีร์ ดังนั้นบทเรียนสำคัญก็คือเราทั้งหลายต้องเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้า วิถีชีวิตของเราคือจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์หากว่าเราทำตามพระวจนะของพระเจ้า หรือหากว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าวิถีชีวิตของเราจะมีความสุขและจะบริสุทธิ์หากว่าเราเดินตามพระวจนะของพระองค์ นี่คือเหตุผลที่สำคัญในที่นี่ที่บอกว่าเราทั้งหลายต้องใส่ใจในพระวจนะของพระเจ้าครับ หากว่าเราใส่ใจและเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเราจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ได้ในท่ามกลางโลกแห่งความชั่วร้ายในขณะนี้ อย่างที่สองนะครับ เราทั้งหลายต้องแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา นะครับใส่ใจ สุดใจนะครับแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจ การแสวงหาในที่นี้หมายถึงความปรารถนา ความต้องการเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้า ความต้องการที่จะได้รับการตอบสนองก่อนสิ่งอื่นๆใด การแสวงหาพระเจ้าจะให้พระเจ้ามาก่อนในชีวิตของเรา นะครับ คนที่แสวงหาพระเจ้าเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณสามอย่างด้วยกัน นะครับหนึ่งก็คือคนที่แสวงหาพระเจ้าเนี่ยจะอุทิศตนเพื่อพระเจ้า นะครับจะอุทิศตนเพื่อพระเจ้าอย่างที่สองคือคนที่แสวงหาพระเจ้าเนี่ยนะครับจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวัน คนที่แสวงหาพระเจ้านะครับจะอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าตลอดเวลา นะครับ ผลของการแสวงหาพระเจ้าก็คือไม่หลงไปจากธรรมบัญญัติของพระเจ้าและจะอยู่ในธรรมบัญญัติของพระเจ้าตลอดเวลาและศึกษาพระวจนะของพระเจ้าตลอดเวลา และถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ได้ครับหากว่าเราใส่ใจในพระวจนะของพระองค์ อย่างที่สามนะครับก็คือสะสมพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับในข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ราชาศัพท์ของคำนี้มาจากคำว่าซุกซ่อน นะครับคำว่าสะสมนะครับคือว่าคำมาจากคำว่าซุกซ่อน มักจะใช้กับคำสิ่งที่มีค่า นะครับดาวิดมักจะบอกว่าพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่า ยิ่งกว่าทองคำนพคุณหรือหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งนี่คือคำพูดของดาวิด ซึ่งเราทั้งหลายจะต้องสะสมในตัวเองหรือท่องจำพระวจนะของพระเจ้า ผลการสะสมพระวจนะของพระเจ้าคืออะไรครับ การที่เราสะสมพระวจนะของพระเจ้าคือไม่อ่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้เราทำบาป นะครับเป็นสิ่งที่เราไม่ทำให้เราทำบาป พระวจนะของพระเจ้าก็เปรียบเสมือนวัคซีนป้องกันในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา นะครับหากว่าเราฉีดวัคซีนแล้วเราจะป้องกันจากเชื้อโรคต่างๆหากว่าเราฉีดวัคซีนฝ่ายจิตวิญญาณเราทั้งหลายก็จะ ถูกรับการป้องกันจากความชั่วร้ายเหมือนกัน ซึ่งเปรียบเสมือนกับเชื้อโรค พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นคนที่จะมี ฝ่ายจิตวิญญาณที่แข็งแรงหรือคนที่เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณที่แข็งแรงนั่นคือคนที่ได้รับวัคซีนจาก พระวจนะของพระเจ้าหรือได้รับวัคซีนฝ่ายวิญญาณทุกๆวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเราทั้งหลายต้องใส่ใจพระวจนะของพระเจ้า นะครับมีคำพูดหนึ่งคำหนึ่งที่น่าสนใจเขียนไว้ว่า พระคัมภีร์ป้องกันเราจากความบาป แต่บาปป้องกันเราจากพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ป้องกันเราจากความบาปแต่ขณะเดียวกันบาปป้องกันเราจากพระคัมภีร์ไม่ให้เราเข้าใกล้พระวจนะของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ แม้เราจะเป็นเด็กหนุ่ม คนที่ยังขาดประสบการณ์ คนที่ยังเล็กคนที่ยังไม่มีมาตรฐานแต่เรายังสามารถใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์ได้ โดยการที่เรามีสามสอหรือสามอย่าง คือหนึ่งเป็นคนที่ใส่ใจในพระวจนะของพระเจ้า อย่างที่สองคือแสวงหาในพระวจนะของพระเจ้า อย่างที่สี่ก็คือสะสมพระคำของพระเจ้า แล้วเราจะมีชีวิตที่ดีและจะมีชีวิตที่เป็นคนบริสุทธิ์ในทางของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงพระเมตตานะครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่พระเจ้าทรงสอนเราในการดำเนินชีวิต ให้เราทั้งหลายติดสนิทอยู่กับพระองค์อยู่ใกล้พระเจ้าและเป็นคนที่อยู่ในพระองค์เสมอมา ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาต่อเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตให้อยู่ในทางของพระเจ้าอย่างเสมอไปด้วยเช่นกัน สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ขอฝากทุกสิ่งไว้ในพระของพระองค์ให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าอย่างมากมายในทุกวัน ในฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อย่าลืมสะสมพระวจนะของพระเจ้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรครับ